ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ลาวอ่วมหนักวันนี้ไทยตั้งรับฝนหนัก หกสิบสี่ จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ ซึ่งในวันนี้ล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาได้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำรอระบาย รวมถึงน้ำป่าไหลหลาก ที่บริเวณพื้นที่ประเทศลาวของเรานะครับ ที่ลาวเกิดฝนตกหนัก โดยเมื่อคืนที่ผ่านมา เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ ในเมืองนครหลวงเวียงจันทร์ในช่วงเช้าของวันนี้ ซึ่งภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้นะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้วนะครับ ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยายังออกมาประกาศแจ้งเตือน ในเรื่องของพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักจนถึงหนักมาก จากประกาศล่าสุดนะครับ แจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักจนถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน กระทบตั้งแต่ในช่วงวันที่ เจ็ด จนถึง เก้า สิงหาคม ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือทางตอนบน และลาวทางตอนบน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก บริเวณภาคเหนือ อีสาน กลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ตะวันออก และภาคใต้ ส่วนทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ข้อควรระวังนะครับ อันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนชาวเรือขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง ซึ่งนะครับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ โดยแจ้งเตือนฝนตกหนักจนถึงหนักมาก พื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ เจ็ด สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางเน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ เน้นบริเวณจังหวัดระนอง และบริเวณจังหวัดพังงา ส่วน แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่ภาคเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แปด สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลาง แปด สิงหาคม เน้นจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก แปด สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนพื้นที่ภาคใต้ แปด สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา ส่วน เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่ภาคเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพื้นที่ภาคกลาง เก้า สิงหาคม เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี และสระบุรี ส่วนภาคตะวันออก เก้า สิงหาคม เน้นบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในอีก เจ็ด วันล่วงหน้า เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากทางภาคเหนืออีสานกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลตะวันออกและภาคใต้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจากนั้น สิบถึงสิบสอง สิงหาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลงภาคใต้จะมีฝนลดลงคลื่นลมทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง ซึ่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงแปด สิงหาคมจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศจีนทางตอนใต้ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคม พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคเหนือ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ส่วน สิบถึงสิบสอง สิงหาคมฝนลดลงเล็กน้อยเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดถึงสิบ สิงหาคมฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมฝนจะลดลงเล็กน้อยเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง เจ็ดถึงสิบ สิงหาคมฝนเพิ่มขึ้น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม ส่วน สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมฝนจะลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ในช่วงวันที่ หกถึงเก้า สิงหาคม สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วน เจ็ดถึงสิบ สิงหาคมทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงและจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมคลื่นลมมีกำลังอ่อนลงคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วน เจ็ดถึงสิบ สิงหาคมสุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรและนครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตก สิบถึงสิบสอง สิงหาคมฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วน เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมฝนเพิ่มขึ้น หกสิ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยช่วงแรกนะครับคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และกระบี่ลงไป คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม และหลังจากนั้นในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง สิงหาคม คลื่นลมทะเลจะมีกำลังอ่อนลงนะครับ พังงาขึ้นมาคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และภูเก็ตลงไป คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง โดย เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับ โดยสรุปพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมฝนเพิ่มขึ้น หกสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ยกเว้นภาคกลาง ฝนเพิ่มขึ้น หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หลังจากนั้น สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม ฝนจะลดลงเหลือ สี่สิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน หกสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง และจะมีฝนตกหนักในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคม ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกโดยตลอดทั้งช่วงฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนฝั่งตะวันตก เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมฝนเพิ่ม หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ จากนั้น สิบถึงสิบสอง สิงหาคมฝนจะลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ